RTX 2060 RTX 2060 Super และ RTX 3060 ตัวไหนมันดีวะ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้จะเป็นสไตล์เดิมคือการเปรียบเทียบการ์ดจอ 3 รุ่น ผมกรุ๊ปมา 3 รุ่น 1 ก็คือ RTX 2060 2 2060 Super 3 RTX 3060 ใครหลายคนกำลังลังเลนะครับ ผมบอกก่อนเลย 3 รุ่นนี้ผม test ทุกรุ่นเรียบร้อยแล้ว แล้ว test แทบจะครบทุก CPU ดังนั้นวันนี้เราจะสรุปกันครับว่าความแตกต่างแล้วเนี่ยรุ่นไหนน่าสนใจรุ่นไหนน่าที่จะลงทุนหรือรุ่นไหนที่จะถูกเป็นตัวเลือกในเครื่องคอมพิวเตอร์ของทุกคนนะครับ เอาราคาก่อนแน่นอนครับถ้าราคานะครับ 2060 ถูกสุด อ่อนสุดก็เช่นเดียวกันรองลงมาจะเป็น 2060 Super แพงกว่า 2060 แต่แรงกว่า 2060 เช่นเดียวกันถูกต้องไหมฮะดังนั้นแรงสุดอยู่ที่ 3060 3060 เนี่ยจะราคาจะถูกบีบออกไปทำไม 3060 ถึงแพงกว่า ง่ายๆเลยครับ มันเป็น 3,000 ซีรีส์มันเป็น Ampere Architecture มันมี DLSS 2.0 มันมี Ray Tracing Core มันเป็นซีรีส์ล่าสุดอะไรต่างๆนานาก็ว่ากันไปนะครับ แต่ข้อเสียคือแพงที่สุด เราจะไม่วิเคราะห์กันฮะ อันดับแรกเนี่ยผมเองเนี่ยผมมองว่าถ้าเล่นเกมจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ต้องแยกประเภทไปในส่วนของเกมอีก เกมไหนที่รองรับ DLSS หรือว่า Ray Tracing เนี่ย 3060 จะได้เปรียบ เพราะว่ามันมีการปรับปรุง Ray Tracing แล้วก็ DLSS 2.0 ได้ดีกว่าเดิมเยอะพอสมควร ถูกต้องไหมฮะ แต่ในขณะเดียวกัน 2060 ปกติ หรือแม้กระทั่ง 2060 Super เนี่ย มันก็ยังมี DLSS อยู่ ถึงแม้จะเป็น DLSS 1.0 หรือว่า DLSS ตัวแรกเนี่ย มันก็ยังคงใช้งานได้ดีอยู่Ray Tracing ใน 2,000 ซีรีส์ต้องยอมรับว่าไม่ดี คือผมมองว่าโดยส่วนตัวถ้าถามผมนะ ความคิดส่วนตัวผมมองว่า Ray Tracing มันเป็นอะไรที่แบบ ถ้าเป็นผมผมก็ไม่เปิดอะถ้าเปิดแล้วเฟรมมัน drop เอาง่ายๆนะครับ ถ้าการ์ดจอคุณไม่แรงขนาดนั้นก็ไม่ต้องเปิดก็ได้ไม่ได้ซีเรียสแล้วเกมที่รองรับ Ray Tracing ก็ไม่ได้เยอะ ดังนั้นนะผมอยากให้วิเคราะห์ตามเกมที่เล่นด้วยว่าเกมที่คุณเล่นบ่อยๆหรือเกมที่เล่นเยอะๆนั้นนะมันมีเทคโนโลยีที่รองรับมั่งถ้าสมมุติว่าเกมที่คุณเล่นบ่อยๆเป็น Apex ผมจะเลือกแค่ 2060 Super เพราะว่าความแรงมันจี้กับ 3060 แล้วก็ไม่มี DLSS ไม่มี Ray Tracing ถูกต้องไหมฮะ แต่ถ้าสมมุติอีกอย่างหนึ่งถ้าผมเล่น SCUM ถ้าผมเล่น God of War ถ้าผมเล่น Call of Duty Warzone เป็นหลัก ผมจะเลือก 3060 เพราะอะไรครับ มันมี DLSS มันมี Ray Tracing ดังนั้นเนี่ยผล test เนี่ยแล้วแต่เกมด้วย โอเค เข้าเรื่องดีกว่า เกริ่นมาเยอะละ สเปคของ 2060 ตัวนี้เนี่ยท้าความก่อนว่ามันอยู่ในสถาปัตยกรรมเขาเรียกว่า Turing จะเป็นเหมือน 16 ซีรีส์ทุกประการ แต่สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาใน 2,000 ซีรีส์เนี่ย มันจะมีคำว่า DLSS อยู่ มันจะมี Ray Tracing อยู่ ดังนั้น RTX 2060 Specification มีอะไรบ้าง 1. CUDA Core ครับ 1,920 CUDA Core RT Core 30 Tensor Core 240 แล้วก็ Base Clock เนี่ย 1.3 Gig Boost Clock 1.6 Memory Size ขนาดของหน่วยความจำจะมี6 Gig 6 Gig G DDR6 Memory Clock 14 Gigabit per sec นะครับดังนั้นเนี่ยแรมจะพอๆกัน แต่ที่ต่างกันชัดๆเนี่ย Memory Bus Width เนี่ยจะอยู่ที่ 192 บิต นี่คือ 2060 ทำให้ Memory Bandwidth หรือว่าการโอนถ่ายข้อมูลเนี่ยอยู่ที่ 336 GB per sec นั่นเอง Power Supply ที่แนะนำก็คือ 450 วัตต์ กินไฟ 160 วัตต์ ตัวนี้กินไฟ 160 วัตต์ 2060 Super 175 ตัวนี้ 170 ก็คือพอๆกันหมดอะต่างกันแค่ 10 วัตต์ 15 วัตต์ ผมถือว่าเท่าๆกันนะ พอ 2060 ออกมาแล้วฮะ สิ่งที่ NVIDIA ณ เวลานั้นนะครับทำต่อมาคือการออกตัวที่เรียกว่า Super ขึ้นมา 2060 Super เป็นตัวที่ปรับปรุงออกมาจากที่ 2060 ผลิตออกมาสักระยะหนึ่ง มีการปรับปรุงอะไรขึ้นมาบ้างครับ สูงขึ้นทุกอย่างเลย เอาตรงๆ CUDA Core เนี่ยจาก 2060 ที่มี 1920 เนี่ย 2060 Super จะมี 2176 Ray Tracing Core เพิ่มขึ้นกว่าเดิมไป 34 ครับ Tensor Core DLSS ดีขึ้นกว่าเดิมไป 272 ครับ Boost Clock พอๆกัน 1.65 GHz แล้วก็ RAM เนี่ยชัดเจนนะครับ เพิ่มจาก 6 กลายเป็น 8 ครับ ชนิดของ RAM คือเท่าเดิม แต่สิ่งที่แตกต่างกันเนี่ยจะอยู่ที่ bus width หรือว่า Memory Bus จะขยับขึ้นไปเป็น 256 บิต พอขยับขึ้นไป 256 บิตเนี่ยทำให้ transfer rate เนี่ย Memory Bandwidth เนี่ยสูงสุดถึง 448 GB per sec ถือว่าเยอะมากนะครับ เนี่ยครับเป็นตัวแปรทำให้ 200 Super นั้นชนกับ 3060 ได้แบบสบายๆ ทั้งที่เทคโนโลยีมันต่างกัน 260 Super กับ 2060 260 Super ดีกว่าทุกประการนะ ทุกยกตัวอย่างเลย RT Core เอ่ย CUDA Core เอ่ย Tensor Core เอ่ยขนาดของ RAM เอ่ย Bus Width เอ่ย Memory Bandwidth ดีกว่าทั้งหมดนั่นเอง คุ้มไม่คุ้มเดี๋ยวเราลองดู ต่อมาครับ 3060 หลายๆ คนมองว่า 3060 เนี่ยเป็นตัวที่น่าสนใจแน่นอนมันเป็นตัวที่ขายดีอยู่แล้ว ถามว่าทำไม 3060 ถึงขายดีหนึ่งเลยคือมันเป็นเทคโนโลยีใหม่ก็คือ Ampere Architecture DLSS 2.0 ร้อนน้อย กินไฟนี่พอๆกันนะประมาณ 170 วัตต์ก็คือพอๆกัน แต่ร้อนน้อยกว่าประมาณนั้น โอ้ย คือ 200 Super หรือ 200เนี่ยมันก็ไม่ได้ร้อนจนน่าเกลียดอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ย 3060 ก็คือมันก็ร้อนน้อยกว่า แต่น้อยกว่าประมาณ 4-5 องศา เราก็จะไม่ถือว่าเป็นประเด็นนี้แล้วกัน แต่สิ่งที่เปลี่ยน 3060 ได้ชัดเจนคือ CUDA Core ครับ CUDA Core ของ RTX 3060 เนี่ยอยู่ที่ 3584 RT Core อยู่ที่ 28 Tensor Core 112 Boost Clock เนี่ยไปได้ไกลสุดถึง 1.78 GHz นะครับ Memory Size ครับ 12 GB ครับ GDDR6 Memory จะเยอะกว่านั่นเองดังนั้นอาจจะเป็นข้อได้เปรียบก็ได้ RAM เนี่ยของ 3060 เนี่ยให้มา 12 GB แต่จะใช้หมดหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ ต้องดูเกมด้วยนะครับว่าเกมมัน request หมดหรือเปล่า ผมเคย test PUBG นี่ 3060 กินแรมแค่4 GB ก็มีนะครับดังนั้นต้องพิจารณาดีๆเนาะ Memory Clock 1.87 15 Gigabit per sec ก็จะพอๆกันนะ 3 รุ่นนี้ทั้ง2รุ่นเนี่ยอย่าง 2060 2060 Super เนี่ย 14 Gigabit per sec ในส่วนของ 3060 เนี่ยจะอยู่ที่ 15 Gigabit per sec Bus width เนี่ย 192 นะครับ Bandwidth จะ 360 Gigabyte per sec ผมมองว่า 260 Super เนี่ย Memory Bandwidth ตัวเนี้ยเยอะสุดคือ 48 ตัวเนี้ยน้อยสุดคือ 336 ตัวเนี้ย3360 แต่สิ่งที่แปรผันตรงจริงๆแล้วผมมองว่า CUDA Core มีผลเยอะที่สุด เพราะว่า CUDA Core ของ 3060 เนี่ยล่อไปถึง 3584 2060 2060 Super จะอยู่ที่ 1,900 กับ 2,001 แต่อย่างไรก็ตามครับ มันคือ spec sheet ถูกต้องปะผล test อ่ะจะเป็นยังไง ตรงนี้น่าสนใจ เพราะสิ่งที่คุณมองมันไม่ใช่มองแค่ CUDA Core มันต้องมองที่ผลลัพธ์หรือว่า output ที่ออกมาว่าผลลัพธ์เป็น frame rate เนี่ยมันเป็นยังไง ผมพูดอย่างนี้ก่อนนะ ถ้าเอาไปทำงานแล้วโปรแกรมนั้นต้องใช้ CUDA Core เรียก CUDA Core อย่าง SketchUp Render ด้วย CUDA Core อะไรเงี้ยใช้ CUDA Core ในการประมวลผลเนี่ยยิ่ง CUDA Core ยิ่งเยอะยิ่งได้เปรียบนะครับดังนั้น 3060 จะเหมาะกว่าถ้าสมมติคุณไปทำงานนะ หรือว่าใช้ CUDA Core ในการ render เนี่ย 3060 ยังไงก็กิน แต่ถ้าเอาไปเล่นเกมครับ ผมเองน่าจะ test โอ้ มีผล test ครบหมดเลย ตรงนี้ test โดย iHAVECPU ด้วยนะ ทั้งหมดเลยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น 2060 2060 Super หรือว่า 3060 เนี่ย ทั้ง 3 รุ่นนี้จะถูกจับคู่กับ CPU ที่เป็น i3 12 100F ทั้งหมด 4 Core 8 thread Turbo 4.3 เดี๋ยวเรามาดูผล test กันนะครับ ผมเริ่มที่ Forza Horizon 5 ก่อนนะครับ 2060 เนี่ย ผม test ไว้ได้แค่ Full HD นะ เพราะว่า 2K ดูแล้วไม่น่าไหวนะครับ Forza Horizon 5 ผมปรับสุดที่ Extreme ครับ 2060 ทำไว้ 60-80 เฟรม พอมา 2060 Super เนี่ย ปรับสุดที่ Full HD Ultra นะ 90-105 เฟรม อาจจะไม่ตรงเท่าไหร่ แต่คือ reference ได้ว่ามันต่างกันประมาณสัก 10 เฟรม แล้วพอมาเป็น 2K เนี่ย 260 Super เนี่ย มันดีพอที่จะขึ้น 2K ได้ละ frame rate จะไปอยู่แถว 70-85 เฟรม 3060 เนี่ย ถ้าเป็น Forza Horizon 5 เนี่ย 3060 frame rate จะเท่ากับ 260 Super เลยนะ คือ 70-80 เฟรม ในขณะเดียวกัน 260 Super เนี่ย 70-85 เฟรม ผมเรียกว่าพอๆกันเลยนะ นี่คือเกมแรกอย่าง Forza ต่อไป FiveM ครับ FiveM เนี่ย แน่นอนครับ ปรับสุดทุกอันอยู่แล้ว แต่ว่ามันต้องขึ้นอยู่ในสภาวะด้วยนะว่าแบบตัวแปรมันมีเปลี่ยนไปบ้างอยู่แล้ว เพราะ test คนละวันกัน คนในเมืองไม่เท่ากัน object ไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยยังมีตัวแปรต่างๆแต่ว่าเอาไว้เป็น reference นะครับสำหรับ FiveM นะครับ Full HD ปรับสุดนะ RTX 2060 เนี่ย FiveM ปรับสุดอยู่คนเดียวเนี่ยประมาณ 100 ถึง 135 ในขณะเดียวกันถ้าเราขยับการ์ดจอมาเป็น 260 Super เนี่ย 120 ถึง 150 นะครับ ต่างกันแล้วประมาณ 15 เฟรมใน FiveM นะ แล้วก็ 3060 เนี่ยก็ประมาณ 100 เฟรม อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงที่คนไม่เยอะหรือว่ามีปัจจัยอื่นมากมาย แต่ถ้าคนเยอะๆเนี่ย Full HD เนี่ยจะอยู่ที่ 70-90 เฟรม แล้วก็ RTX 260 Super จะไปถึง 90-120 เฟรมนะดังนั้นเนี่ยชัดเจนเลยนะว่า 260 Super แรงกว่านะครับ ส่วน 3060 เนี่ย 76-80 เฟรมเนี่ยอาจจะมีปัจจัยอะไรต่างๆนานาในการ test ที่ไม่เหมือนกัน แต่โดยหลักทฤษฎีแล้ว 3060 มันแรงกว่า 260 Super อยู่แล้วนะครับ Valorant ฮะ Full HD ปรับสุด 2060 ทำไว้ 260 ถึง 340 2060 Super ทำไว้ 240 ถึง 310 ส่วน 3060 เนี่ยทำไว้ 240 ถึง 250 อันเนี้ยผมเองไม่อยากให้โฟกัสตรงนี้เท่าไหร่ เพราะว่า Valo เนี่ยมันจะเป็นหนักที่ CPU เป็นหลักนะครับ ดังนั้น CPU เหมือนกันทุกรุ่นนะ i 3 2 F เนี่ย frame rate ก็จะเท่าๆกัน ต่อไป Call of Duty Warzone ครับ Call of Duty Warzone เนี่ยถ้าเป็น RTX 2060 เนี่ย Full HD ปรับสุดเปิด DLSS ที่ balance เนี่ยอยู่ที่ 100 ถึง 135 เฟรม นี่เป็นผมผมก็เล่นได้นะ แค่เท่า 2060 นะครับ แต่ถ้าเป็น 2060 Super ครับ โอ้ อันเนี้ยถึงแม้ frame rate จะพอๆกันนะครับ 100 ถึง 130 เฟรม แต่ 2060 Super นั้นปรับภาพที่ความละเอียดเยอะกว่า นั่นก็คือ 2K 3060 เนี่ย Full HD ปรับสุดเนี่ย ใน Warzone นะ จะอยู่ที่ 130 ถึง 140 เฟรมนะครับ พูดง่ายๆคือก็เป็นไปตามที่คิดไว้เลยว่า 3060 กับ 2060 เนี่ย ต่างกันประมาณสัก 20 กว่าเฟรมนะครับใน Call of Duty Warzone ดังนั้นผมก็จะสรุปให้ฟังประมาณว่าถ้าสมมุติเล่นเกมนะครับ 2060 กับ 2060 Super เนี่ยต่างกันประมาณ 10 เฟรมเนาะ2060 Super G 3060 ประมาณ 5 เฟรมใช่ป่ะ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็อยู่ในกลุ่มที่สามารถจะชนกันได้นะครับ ตัวนี้ก็จะต่างกันตัวนี้ประมาณ 15 เฟรม 2060 ต่างกับ 3060 ประมาณ 15 เฟรมในทุกเกมโดยเฉลี่ยนะครับ แล้วก็ 260 Super จะแพ้ตัวนี้ประมาณ 5 เฟรม ตัวนี้แพ้กัน 10 เฟรม โอเค ดังนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมาย หรือว่าคุณเล่นแค่ความละเอียดแค่ Full HD คือ 1920 คูณ 1080 2060 เพียงพอแล้ว ถูกต้องไหมครับ ตามผล test นะ แต่ถ้าคุณอยากได้แรงขึ้นกว่านี้ อยากได้ frame rate เยอะกว่านี้ประมาณ 10 เฟรม รวมถึงบางช่วงบางตอนคุณอยากไปเล่นที่ความละเอียดที่ 2K 2560คูณ1440 คุณก็เอา 2060 Super ก็ได้ ถูกต้องไหมฮะ ต่อมาถ้าคุณบอกว่างบไม่ใช่ปัญหา ไหนๆก็ซื้อแล้วขอรุ่นที่ใหม่ที่สุด ดีที่สุด ไม่มีงบมาจำกัดละ เลือก 3060 ก็คือได้ทั้ง Full HD แล้วก็ 2K นั่นเองนะครับ ดังนั้นผมบอกเลยว่า 2,000 ซีรีส์เนี่ย ข้อเสียจริงๆแล้วมีเก่าแค่นั้นเอง แต่วันเวลาผ่านไป มันไม่ได้ทำให้ความแรงของการ์ดจอลดลงนะครับ เพราะอย่าลืมนะครับการ์ดจอออกบ่อยมาก แต่ขณะเดียวกันเกมหนึ่งลากกันจน 3-4 ปี ถูกต้องไหมครับ และนี่คือผล test ระหว่าง 2060 2060 Super และ 3060 ที่ใครหลาย ๆ คนลังเลว่าจะเลือกตัวไหน ผมสรุปไปแล้วนะ เปรียบเทียบสบาย ๆ 3 รุ่นระหว่างสิ่งที่ลูกค้าถามกันมาเยอะมากว่า 2060 2060 Super 3060 คุณเลือกอะไรดี วันนี้มีคำตอบให้เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม iHAVECPU ครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อนฮะ สวัสดีครับ